เสียงรถไฟเราต้องวิ่ง เราต้องอย่างเร็วแล้วนะครับ ไม่งั้นรถไฟจะมานะครับ สุดยอดมากเลยครับ อันนี้เป็นหัวรถไฟนะครับหัวรถจักร อันนี้เป็นโบกี้ที่ โดยสารนะครับ มีคนเขียนชื่อ คนนั้นรักคนนี้ คนนี้รักคนนั้น แอบชอบคนนั้น คนนี้ โรงเรียนนั้น โรงเรียนนี้ นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้เราเรามาเที่ยวที่ถ้ำกระแซ รถไฟ
สายมรณะ
สายมรณะ
อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะมีตลาดขายของค่ะ ขายของขายของฝากเยอะแยะเลยค่ะ ไปไปเลย กระเป๋า ใช่ เดี๋ยวลงมาซื้อกระเป๋า
หมวกนี้ก็เท่ใช่ไหม
เออที่เป็นแมวเหรอ
ไม่คุณครูของหนูมีอันนี้
หมวก
เอาไหม
หมวกใบละร้อย
เอาไหมล่ะ ใส่ขึ้นไปเอาไหม
เอา
เออเอา เอาเลย
ดูเอา
เออ นี่ค่ะ
ก็ได้นะ
ใช่ ลายนี้ก็สวย
ก็ได้นะอะไร
เอาไหมอ่ะ
ก็ได้อยู่แล้ว
อ่ะ นี่ตัง
ร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ โอเค
ไปไปเลยค่ะ ของขายเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ
พูดดังๆเลย
สนใจ
บอกไปก่อนแม่
อ่านี่นะครับ เราก็มาถึง ทางรถไฟสายมรณะเราก็จะติด ภูเขาอย่างนี้เลย แต่ปัจจุบันนี้รถไฟก็ยังวิ่งเส้นนี้อยู่นะครับรถไฟนำเที่ยว หรือไงนี่แหละ อือหือ มีหินร่วงด้วยครับดูดิ สดๆร้อนๆเลย จากข้างบน หินจะหล่นใส่เราไหมนะ ว้าว ต้องระวังนะ เพราะว่าสดๆร้อนๆเลยเนี่ย
อะไร
เนี่ย
ทำไม
หินหล่นไง
หรอ
เออ
อะไร ฮีโร่เหรอ โอ้
อ๋อ
อ้าว
เราจะไปดีไหมนะ
ไปไปเลยเนี่ยไปถึงตรงนู้น
ก็ไปเลย ไปต่อกันเลย
นี่ไงนี่หิน
นี่ก็เป็นอุปสรรคอีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่นะครับ ระวังด้วยนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นขีด ระดับน้ำนะครับ ที่เคยขึ้นมาถึง ระดับน้ำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เคยขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับ สูงมาก ปัจจุบันระดับน้ำก็จะอยู่ประมาณนู่นเลยครับ ข้างล่างนู่นเลย ถ้าขึ้นมาถึงระดับน้ำที่ให้ดูเมื่อกี้ ตรงนั้นก็น่าจะท่วมหมดครับ
เต่ามาถ่ายห้าคน โอ้สวยสวย
ระวังแตนนะ
อยู่ไหน
อยู่นั่นอ่ะ อ่า นี่นะครับ หลังจากเราดูระดับน้ำเสร็จแล้ว
เดินไปนิดเดียวแล้วหนูขอ
เราก็จะเดิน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 แล้วก็เดินแล้วก็เดิน อันนี้เป็น จิตรกรรมฝาผนัง
ที่ไม่ควรทำ
ในยุค ในยุคปัจจุบันนะครับ
ที่ไม่ควรทำนะคะ
มีคนเขียนชื่อด้วย
มีคนเขียนชื่อ คนนั้นรักคนนี้ คนนี้รักคนนั้น แอบชอบคนนั้น คนนี้ โรงเรียนนั้น โรงเรียนนี้ นะ ไป ไปต่อ
ก็อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ หรืออาจจะเพราะตอนนี้ ก็เที่ยงพอดี
เขาข้ามไปฝั่งนู้นได้
โห นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่นะครับ
เหยียบทีแล้วก็ บางครั้งใช้สี
น่าจะเป็นขี้ของ ค้างคาวแม่ไก่
สี
ที่มันจะได้กองใหญ่ขนาดนี้ ไป หลังจากที่เราเดินเที่ยวจนไปสุด แล้วอันนี้เราก็จะเดินกลับแล้วนะครับ นี่ทางรถไฟสายมรณะ จังหวัด กาญจนบุรี เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ ในถ้ำกระแซนะฮะ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้
รถไฟมาเหรอ
เสียง เสียงรถไฟเราต้องวิ่ง เราต้องอย่างเร็วแล้วนะครับ ไม่งั้นรถไฟจะมานะครับ เหมือนจะได้ยินเสียงรถไฟนะครับเมื่อกี้ มีอะไรให้ดูอ่ะ ฮะ เอา ก็ถ่ายสิ รถไฟมาแล้วนะครับ นู่นครับ ทางนู้นครับกำลังมาครับ มาแล้วนะครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้แต่เสียงดังมากเลย
นี่ครับมาแล้ว จะได้บีบแตรเตือนนะครับ ให้คนที่กำลังถ่ายรูปออก เลยวิ่งช้าๆนะครับ พอมาถึงตรงนี้เขาจะบีบแตรเพื่อเตือนสัญญาณให้คนออก เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายครับกับนักท่องเที่ยว มาแล้วครับ
มาแล้วนะครับ รถไฟครับ มีนักท่องเที่ยว โผล่ออกมาถ่ายรูปเต็มเลย เปิดไฟแล้ว ดูนะครับ มาใกล้ๆเรารถไฟจะ อยู่ใกล้ขนาดไหน โอ้ ยอดมากเลยครับ อันนี้เป็นหัวรถไฟนะครับหัวรถจักร อันนี้เป็นโบกี้ที่ โดยสารนะครับ โอ้ ฮัลโหล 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 อ่าโบกี้ขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ ไปแล้วครับ หมดแล้ว เออ
โอ้ รอบนี้มาโอเคมากเลยนะคะ มาเจอรถไฟ สุดยอดมากค่ะ โอเคค่ะ หลังอ่าหลังจากที่ไหว้พระในถ้ำเสร็จนะคะ ก็ขบวนนำเที่ยวเมื่อกี้ขบวนรถไฟเมื่อกี้นะคะ เป็นสายธนบุรีไซโยกค่ะ ก็จะเป็นถึงว่าทำไมมีแต่ฝรั่ง เพราะเขาเป็นนำเที่ยวนี่ค่ะ เขาเพิ่งลงรถไฟมานี่ค่ะ มีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลยนี่เขากำลังลงมา นี่มีไกด์พานำเที่ยวค่ะ นี่เข้าไปแล้วนี่ค่ะ เออถึงว่าทำไมมีแต่ฝรั่งที่ไหนได้ เพราะเขาเป็นนำเที่ยวค่ะ เขาเป็นรถไฟนำเที่ยวก็คือมาจากทนสถานีธนบุรีเพื่อมาถึงที่นี่ แล้วก็จะพาจอดที่นี่แล้วก็ลงเนี่ยค่ะ ลงเที่ยวกำลังเยอะเลยอ๋อ เราเก็ตแล้วทีนี้เรารู้แล้ว <laughs> โอเค เข้าใจแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ ก็จะมีไกด์มีถือธงแดงๆ <laughs> ถือธงแดงๆ จากที่เราไหว้พระในถ้ำกระกระแซเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นสถานีถ้ำกระแซก็คือเนี่ยค่ะ ตรงทางรถไฟที่กรุ๊ปทัวร์เมื่อกี้นี้ จอดแล้วก็ลงนะคะ แล้วรถไฟก็จะไปต่อ เดี๋ยวเขาก็คงวนกลับมารับ เนี่ยค่ะ มันจะมีตารางเดินรถอยู่ ถ้าใครอยากมาเที่ยวแล้วมาเจอช่วงที่มีรถไฟมาพอดีก็เนี่ยค่ะ จะมีตารางบอกอยู่ที่จอดก็จะมีบ่ายโมงยี่สิบเจ็ดมีสี่โมงสิบมีตีห้าครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็ค่ะ ถ้าเกิดว่าพอเราเดินเสร็จใช่ไหมคะ เราก็เดินซื้อของแล้วก็เนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ สถานีรถไฟสายมรณะถ้ำที่ถ้ำกระแซนะคะ ก็ เอ่อคอมพลีทมากค่ะ เพราะว่าเรามา มาเจอรถไฟพอดีเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ อันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย